ทุกคน Avatar World อัปเดตตัวละครดูสิมีเด็กวัยต่อแตะด้วย น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองแต่งตัวกันนะ เอาสีตาอันไหนดีนะ สีเขียวดีไหม เขียว ไม่เอาดีกว่า เอาสี สีนี้นี่แหละ เดี๋ยว นี่ไงเจอแล้ว น่ารักไหม เดี๋ยวเรามาเลือกปากกันว่าจะเอาปากแบบไหน อัน เอาไม่เอา เอาอันไหนดีเด้อไหนดีอันไหน อันนี้ดีกว่า แล้วก็แก้ม เอาไหนดี แก้มนี้กัน เอาทรงผม อันสุดท้าย เอาสุดท้าย โอเค แล้วก็ สีผมสีชมพูออกดีหน่อย แล้วก็เลือกผ้าอ้อม ผ้าอ้อมสีไหนดี ดอกไม้ดีไหม ดอกไม้ ดอกไม้ดีกว่า เอาชุดไหมเดี๋ยวเป็นชุดแบบนั้นดีเอาชุดนี้แล้วกัน นี่ไงเจอแล้ว น่ารักไหมทุกคน ต่อมาเราก็เลือกรองเท้า ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราขอไปเลือกทรงผมใหม่ดีก่อนนะว่าเราจะเอาไหน อันนี้ดีไหมอ๋อเดิมดีกว่า ไม่เหลือทรงผมนี้เอาดีไหม ไม่เอา เอาอันเดิม ใช่ใช่ เสร็จแล้วน่ารักไหมทุกคน